สวัสดีค่ะสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคเสาธงนะคะ วันนี้จะพามาดูวัวที่จะทำการชนในวันที่ สิบสอง สิบสาม มกรานี้นะคะ สวัสดีค่ะ
กับ
พี่ชื่ออะไรแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ชื่อว่าวกับ
มาจากขายโขนไหนคะ
ลูกบ้านกับ
ลูกบานนะคะน้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรคะ
โนรามกองธรณีครับนึกว่าชวนชม
โนดงามกองธรณีหรือเจ้าชวนชมนะคะ
กับ
ชวนชมอายุกี่ปีละคะ
แปดเก้าปีได้ครับ
แปดเก้าปีเป็นทายาทของตัวไหนพอทราบไหม
แต่ญาติก็น้องไม่ครับ
ลูกของเจ้าน้องไม่นะคะชนมากี่ครั้งละคะ
กับ ครั้งเดียวกับ
หนึ่งครั้งชนะได้มา
ชนะก็แก้วกับ
ชนะเขาแก้วกี่นาทีคะตอนนี้
ไม่กี่ที่ครับ
ไม่กี่นาทีไปจะไปเกมได้นะคะวิชาทางชนต้องเข้าประเภทในค่ะนี้
กับ จนเรื่อยๆครับ
ชนเรื่อยๆสไตล์
ได้ทุกทาง
คลาสสิกถือว่าครบเครื่องตัวนี้นะคะเดินวัววันกิโลได้คะ
กับ กับ วันเที่ยวโลได้ครับ
สี่ห้าโลเหลือมเบาเหลือมพ่อนบางอย่างตอนนี้
กับพ่อเลยครับ
พ่อนแล้วนะคะ กินยากินน้ำได้ดีไหมคะชวนชม
กับกินน้ำกินหญ้าดีครับ
กินดีไม่เหลือยาไม่ทำหน่อยนะคะรับนี้พี่พกพาความมั่นใจมากี่เปอร์เซ็นต์
กับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เต็มร้อยเลยวัวซัดสบู่กี่เปอร์เซ็นต์ในสายตาคิดว่า
กับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ตอนนี้ประมาณ เก้าสิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทะเลวนชนกันนะคะค่ะชวนชมทุกคู่รอบนี้นี่ไส้หนองเป็นยังไงบ้างคะ
กับ ดื้อครับ
ดื้อร้ายนะคะจำควานไหม
กับ จำควันครับ
จำควานนะคะ ตัวนี้น่าให้ฟ้าถึง เอฟ ซี หรือผู้ติดตามได้เลยค่ะ
กับควักซึ่ง เอฟ ซีชวนชมด้วยครับมาเป็นแรงเชียร์แรงใจด้วยครับ
ช่วยชมช่วยเชียร์ให้เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยคุณนี่มีความมั่นได้ชมกันแน่นอนนะคะ
กับ กับ
ที่สมาชิกให้อยู่บนหน้าจอคือโน้ตงามกองธรณีหรือว่าชวนชมนะคะทำการชนที่สนามชนโคเสาธงในรอบเดือนมกราชิงเงินรางวัลกันที่สามแสนสองหมื่นบาทนะคะ
กับ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีมีชัยพาเบลรับขายนะคะขอบคุณค่ะ
กับ กับ